อืม มีเรื่องอยากเล่าให้ฟังค่ะ อยากเล่ามากอยากเมามากเลยค่ะ คืออยู่กับผัวคนนี้นะมาหลายปีแล้วอะเข้าปีที่สามนะ ทุกอย่างด้อยหมดเลย อีก็บ่แซ่บ เจ็ดหนีจิ้มคุ้ยกูกันข้าวเดียวก็แตกกูบ่ทันได้ซีซ้ำ มุ้ยทำไมกูเหลือใจไปหาซื้อยาทุกอย่าง ไปที่ไหนที่เขาว่าดีคลองถงคลองถมนะ อยากบอกจากใจเลยว่าได้ยาตัวนี้มานะ ผัวนะจากแต่ก่อนได้น้ำเดียวนี่ค่ะแงวแงวแงว ตอนนี้สามน้ำสี่น้ำเลยค่ะ
ไม่ชอบไหมนะครับหืม
ชอบ
หืม
Balance สเปรย์ค่ะ ตัวนี้นะแค่ทาหูควยผัวนะทาแล้วมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แสบค่ะแสบงามขาค่ะ นี่นี่ออกหอนวาบวาบเลยอื้อจะนั้นมันเอาถึงใจค่ะ สีเศร้าสีแรกมือหนึ่งสีน้ำหาน้ำก็ได้จ้า
หาขอก่อนครับ
แล้วก็ตอนนี้นะ ถ้าใครอยากได้นะ อยากแซ่บเหมือนพี่นะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง รับรองแสบงามขาค่ะค่ะ